สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างมาอยู่กับใน ep เก้า นะคะ อี พี นี้เป็นการซ่อมโอลิงนะคะ ยางโอลิงซ่อมได้ด้วยเหรอ มาดูคลิปนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆ โคตรง่ายตรงปกเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าช่างทองจะทำยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั๊มลม oil free ของตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ตัวค่ะ เมียช่างก็เลยตัดเป็นคลิปย่อยๆ แล้วก็ตรงปกนะให้ เอฟ ซี หาคลิปได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ไปดูเลยค่ะ
โอลิงตัวเดิมถ้าเขาผอม วิธีก็คือ งัดเขาขึ้นมาเลยครับ
แล้วมาวางไว้ก่อนนะคะ
ใช้เป็นเล็บก็ได้นะครับ เขาจะได้ไม่เป็นแผลนะ
เดี๋ยวค่ะช่างทองเมื่อกี้ช่างทองใช้เล็บยังไง อีกทีได้ไหมคะ
ก็เล็บเนี่ยแหละครับ เล็บ
โอเค
แค่นี้นะครับ เขาจะได้ไม่เป็นแผลนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ตัวไหนที่เขาหยาบนะครับ หน้าเขาหยาบแล้วก็เอาขึ้นมาเลย ตัวไหนที่เขาหยาบแล้วก็เอาขึ้นมาเลยนะครับ แต่ถ้าอย่างตัวเนี้ยเขากลมอยู่ก็เอาตัวเดิมได้
เดี๋ยวค่ะ กลมยังไงคะ ขอดูใกล้ๆ
กลมก็คือเขากลมเขาอ้วนนะครับ แล้วก็เขาเขาแดงทั้งเส้นนะ ถ้าเขายังแดงทั้งเส้นน่ะคือโอเคนะครับ ถ้ามีรอยเขม่าดำๆเป็นเส้นเป็นเส้นปนเข้ามาแสดงว่าเขามีการรั่วนะครับ
นู่น ตัวโน้นมาดูได้ไหมคะนู่นตัวโน้นได้ไหม ตัวนั้นเป็นตัวอย่างได้ไหม
ถ้าอย่างตัวนี้ก็ต้องเหมือนกันนะครับเนี่ยครับเขามีรอย
ตัวนี้ต้องเปลี่ยน
สึกหรอนะเขามีรอยสึกนะครับ พอเขาบางบางแล้วเขาเหมือนโดนดูดนะครับ โดนดูดโดนอัดนะ ก็ต้องทำเหมือนกันใช้เล็บ
หรือเป็นคัตเตอร์
อย่า
หรือเป็นอะไรก็ได้บางๆ
อย่าให้เขาขาดนะครับ ที่ไม่แนะนำคัตเตอร์เพราะผมไม่รู้มือแต่ละคนนะครับ มือแต่ละคนว่าใครจะมือหนักมือเบา เพราะว่าเราไม่ไม่ไม่ได้สอนช่างอย่างเดียวนะครับ แล้วช่างก็อาจจะทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าชาวบ้านทำอาจจะพลาดนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคครับ
โอเค แล้วขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
ขั้นต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเขาผอมนะครับเขาผอมนะ เขาไม่ตึงนะเนี่ยตัวนี้ผอมตัวนี้พอได้ครับเนี่ยเนี่ยตึง ดึงพอได้แต่ตัวนี้ผอม ดึงแล้วหลุดตัวตัวนี้ยังดึงแล้วยังดูดอยู่ ตัวนี้ดูดดี ในกรณีที่ชุดนี้เขาผอมอ่า แล้วก็ ทำการออกนะครับดัน ดันเข้าหากันนะครับบีบบีบเข้าหากันโดยการหมุนนะ ให้ให้เขาโปดขึ้นมานะครับ แล้วก็ดันออก อันนี้คือ น้ำมันนะครับ เอาเขาเข้าไปเลยครับ แช่ไว้ประมาณ สามถึงห้านาทีนะครับแล้วก็นำเขาออกมานะครับ แบบนี้นะ โอเคครับเราก็จะมาขั้นตอนตัวนี้เลยนะครับ ขั้นตอนตัวนี้ก็ใช้น้ำมันเช็ดหน่อย นะครับ ก็หมุนเป็นวงเลย นี่ก็ ตัวนี้ก็สกปรกประมาณนึงอ่ะตัวต่อไปครับ โอเค
ขั้นตอนนี้ต้องเบามือนะคะ เดี๋ยวมันขาดนะ
เอาถ้าโอลิงตัวนี้ได้อยู่ครับได้ได้ไม่เป็นไร แต่อย่างตัวนี้ก็อาจจะเล็กกว่าหน่อยก็ระวัง ของเดิมหน้านี้นะครับเราก็ สลับเลย ทำความสะอาดร่อง สลับลงเลยครับ ของเดิมตัวนี้หน้านี้นะครับ สลับเลย อันนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ พอได้แล้วก็นำเขาออกมา ถ้าไว้นานเขาอาจจะ เดี๋ยวต้อง
นี่ใส่เทชชู่เลยก็ได้
ใช้ ใช้อุปกรณ์ก่อน นี่เราก็นำออกมานะครับ ปกติใช้อะไร ใส่เป็นภาชนะก็ได้นะ แต่ช่างมีขวดนะครับ ขวดนี้ก็เลย อันนี้คือทำให้เห็นนะครับ ใครจะสะดวกเอาอะไรใส่ก็ได้นะ เห็นไหมครับว่าเขาจะ อวบขึ้นนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็นำมาใส่ที่เดิม นี่นะครับ
เนาะเดี๋ยวลองไปใส่ดูค่ะ
ก็มาใส่ดูนะครับ ยัดแทบไม่เข้านะครับ นี่นะ ดึงไม่ออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหแรง ระวังอย่าให้เขาปิ้นนะครับ เวลายัดนะ เห็นไหมครับ แน่นแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ เสร็จแล้ว อ่ะ มาชุดนี้ ชุดนี้นะครับ เมื่อกี้เรา เมื่อกี้หน้านี้นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะครับ ถ้าข้อมูลตกหล่นก็ พยายามไล่ดูหลายๆคลิปนะครับ เพราะว่าการทำคลิปบางทีเราก็ มีข้อจำกัดเรื่องเวลานะครับ บางทีก็ไม่อยากให้เวลามันยาว เอฟ ซี สงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ อย่าเพิ่งเจอคลิปเดียวแล้ว อย่าเพิ่ง ว่าไม่เข้าใจหรือไม่ชอบอะไรนะครับ เพราะว่าเราทำไว้เยอะอยู่นะครับ คลิปความรู้นะ
คือถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบอะไรให้คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ
อ่า
เมียช่างยินดีปรับปรุงนะคะเนาะ
มันเป็นเรื่องของเวลานะครับ หลักๆ เรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของความน่าสนใจนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้ว่า เอฟ ซี
อยากดูคลิปแบบไหน
อ่าอยากดูตรงไหน บางคนก็มาก็จัดหนักเลยนะครับ บางทีนะ คือในส่วนตัวความรู้ช่างทองนะครับ แค่มีคนมาสอนให้พันมอเตอร์นี่ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะครับ คือตอนนี้เราให้เยอะกว่านั้นนะครับ ถ้า เอฟ ซี คนที่ไม่ชอบนี่ก็ถือว่าอาจจะ อาจจะเป็นความคิดส่วนตัวเขานะ เหมือนเราไปซื้อสูตรอะไรสักสูตรแหละครับ เราต้องลงทุนนะ แต่นี้เราให้ฟรีๆนะครับ อ่าเนี่ยนะ ตอนแรกมันหน้านี้นะครับ เห็นไหมถ้าหน้านี้เขาก็จะเป็นขุยๆหน่อยเนี่ยมีขุยๆนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วก็ทำทำเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับครับ โอเค คลิปนี้ก็ อันนี้ก็ยังจะเหลือตัวอย่างเก่าให้ดูกันหน่อยหนึ่งจะได้เห็นสภาพนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
จบคลิปให้เลย
ของฟรีมีในโลกนะครับ นี่แหละครับที่ทำให้ดูนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี สิบ ค่ะ เมียช่างจะพาไปซ่อมกระบอกสูบนะคะ ยางโอลิงก็ซ่อมได้ตรงปกเลยค่ะ อยากรู้ซ่อมยังไงดูจบคลิปท่านรู้เรื่องแน่นอนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ความรู้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามจ้า สวัสดีค่ะ